It's all about humanity.
Welcome to my crew Jinzwaru is here. สวัสดีครับ ผมเจมส์ jinzwaru นะครับผม วันนี้นะครับถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีครับแล้วก็มีสิ่งพิเศษนะครับผมที่ผมเจมส์ jinzwaru วันนี้นะฮะจะมาประกาศให้ทุกคนฟังนั่นก็คือ ช่อง jinzwaru มีสปอนเซอร์แล้วครับ ครับผมก็ขอขอบคุณก่อนเลยนะครับผมสำหรับสปอนเซอร์ท่านนี้นะครับโดยที่สปอนเซอร์ในวันนี้ของเรานะครับนั่นก็คือ Plextone นะครับผมซึ่ง Plextone นะครับผมก็จะขายหูฟัง in-ear แล้วก็เป็นครอบหูต่างๆนะครับซึ่งวันนี้ฮะผมจะมาแนะนำใช้คำว่าแนะนำดีกว่าจะไม่ว่าเป็นรีวิวเพราะว่าผมเนี่ยจะถือคติหนึ่งอย่างถ้าไม่ดีจริงเราบอกไม่ดีถ้ามันดีผมบอกดีโอเคเนาะอ่ะวันนี้เราจะมาแนะนำเจ้าตัวหูฟังตัวนี้กันดีกว่าครับนั่นก็คือ plextone g800 ครับตัว plextone g800 มันดียังไงนะฮะข้อดีของมันเลยนะครับคือมันเป็นหูฟังที่ผมรู้สึกใส่แล้วไม่ปวดหูเลยนะฮะเพราะว่ามันเป็นหูฟังที่เบาสบายแต่ว่าเสียงที่ออกมามันดีมากๆพี่เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องของเบสมากๆเลยเพราะว่าเป็นคนบ้าเบสคือฟังหูฟังมาตั้งแต่ม.ปลายอ่ะคือแบบบ้าหูฟังหนักมากอ่ะเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันเลยดีกว่าแกะกล่องออกมานะครับอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดสำหรับเราเลยนะครับผมนั่นก็คือ ไม่น่าใช่พระเอกของเราครับตัวนี้อ๋อเป็นไงล่ะสวยนะไม่ธรรมดานะเอาจริงๆนะทรงมันเกมมิ่งน้ำหนักเบามากครับเอาจริงเบาเบาจัดๆเลยแต่ไม่รู้สึกก้องแก๊งแบบเหมือนแบบของแบบที่มันเป็นถูกๆอ่ะ199ไม่ใช่ครับ มันเสียงมันจะเหมือนมันเป็นพลาสติกหน่อยนะแต่ว่ามันโอเคอยู่ นี่มันขยับตรงนี้ด้วยเห็นปะ มันขยายหูเราได้นะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกคู่มือนะครับผมก็จะมีคู่มือด้านในเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นยาเมโรโคดาไซอุมุดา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 ไม่น่าใช่ครับผมแล้วก็ภาษาจีนจะไปหมดเลยว่าวังเฉาหมาฮัลละอุปกรณ์ต่อไปนะครับนั่นก็คือตัวนี้ครับมันจะเป็นสายนะครับแบบนี้มันจะเป็นสายแยกตัวนี้เป็นสายรับหูฟังนะครับผมแล้วก็ตัวนี้แยกซ้ายขวาเดี๋ยวเรามาอธิบายให้ฟังมันเป็นยังไงตัวหูฟังครับผมจะมีไมโครโฟนอยู่ตรงด้านหลังแบบนี้นะครับทรงมันจะเหมือนว่าให้เราใส่ด้านนี้ใช่ไหมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้จริงๆไม่ใช่นะครับมันจะเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ปุ๊บไมโครโฟนหักออกมาแบบนี้ปื๊ด เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับเราใส่เข้าไปฮัลโหล อัตราการตัดเสียงนะครับผมที่พี่วัดได้นะมันจะอยู่ที่ประมาณ 50-50 เลยครับคือถ้าตะโกนต้องไม่เชิงตะโกนหรอกคือพูดดังๆถึงจะได้ยินเนาะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ใส่หูไปแบบนี้นะครับน้ำหนักไม่หนักเลยใส่สบายมากอันนี้ลืมพูดข้อดีของมันอ่ะที่บอกไปว่ามันน้ำหนักเบาอ่ะมันเป็นข้อดีนะเว้ยไม่ใช่ข้อเสียเหมือนประมาณว่าพี่ถ้าเกิดว่ามันเบามันจะดูก้องแก๊งไปหรือเปล่าไม่ใช่นะครับการที่มีน้ำหนักเบามันดีมากสำหรับคนที่ใช้งานหูฟังบ่อยๆแบบพี่นะเพราะอะไรพี่อ่ะเป็นยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหมทีนี้พี่ต้องอยู่กับหูฟังอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าพี่ต้องใส่แบบเนี้ยแล้วก็ทำงาน working ไปทีนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือปวดหูครับปวดหูมากเพราะหูฟังอันเก่าได้ให้ดูหูฟังอันเก่านี่ดูหูฟังอันเก่าเก่าจริงๆนะดูดิลุยเลยเห็นไหมมันขนาดมันใหญ่ปะ มันใหญ่มาก มันใหญ่ ลองเทียบขนาดไซส์ดูดิ เห็นปะคนละไซส์เลยเว้ย อันนี้มันใหญ่กว่าเยอะ ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือพี่อะคิดว่า เฮ้ย มันใหญ่ก็ยังดีใช่ปะมันดูแบบ gaming จ๋าๆ ปรากฏว่าปวดหูครับ มันหนักหูมากๆ เล่นเกมก็หนัก อะไรก็หนัก ดังนั้นครับผม ตัวนี้ครับตัดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักที่เกิดขึ้นได้เลยนะฮะ ไม่ต้องกังวลว่า เฮ้ย มันจะหนักจนปวดหูทำงานไป บางทีมันปวดหูหนักๆเลยนะเว้ย อันนี้ต้องระวัง และไอ้ตรงหูตรงเนี้ยมัน 50มิลลิเมตรนะ ใหญ่มากนะครับ เห็นว่ามันแบบเบาๆอย่างเงี้ย แต่เวลามันใส่ในหูปุ๊บนี่คือมันจะรับหูพอดีอะแบบฟึบและไมโครโฟนนะครับผมมันปรับได้แบบนี้ใช่ไหมมันปรับได้สูงสุดถึง 190 องศานะครับแบบนี้ เห็นปะมันปรับอย่างนี้ได้เลย เวลาเราใส่ไปปุ๊บงับก็ให้แบบนี้มันจะอยู่แบบนี้ก็ได้ หรือจะแบบ ออกมาอย่างนี้ก็ได้เผื่อเพื่อนแบบเราหายใจแบบ เนี้ยเพื่อนมันจะรำคาญใน Discord เคยลองแล้วนะครับผมก็เอาไม่เอามานิดนึงนะฮะรักษาระยะหายใจแล้วเวลาพูดมันถึงจะได้ยินโอเคและความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งของมันเลยนะที่รู้สึกว่าเจ๋งมากก็คือหูฟังตัวนี้นะครับไม่ได้เสียบได้เฉพาะกับคอมพิวเตอร์เท่านั้นเสียบได้ทั้ง Play 4ได้ทั้ง Nintendo Switch เสียบได้ทั้ง Xbox มือถือก็เสียบได้ความเจ๋งของมันที่บอกไปคือตรงนี้ครับสายของมันเป็น 3.5 แบบนี้ 3.5 ในที่นี้คือเสียบเข้าโทรศัพท์ปุ๊บไปข้างนอกครับใส่หูฟังอย่างนี้ฟังเพลงได้ชิวๆออกไปฟังเล่นเกมเป็น gaming อยู่ข้างนอกได้ด้วยแล้วมันเบาความเบาเนี่ยที่บอกไปคือมันคล้องเงี้ย ดูดีด้วยครับ แล้วทีนี้ที่มันแสมมาเป็นตัวนี้ที่บอกไปนั่นก็คือสายนี้ สายนี้นะครับผมมันจะสามารถทำให้เราสามารถเชื่อมกับคอมพิวเตอร์ได้นั่นเอง เอามาเสียบเข้ากับตัวสายเชื่อมแบบนี้ปุ๊บเข้าไป เรียบร้อยแบบนี้นะฮะ แล้วก็มันจะแยกออกมาเป็น 2 สายแบบนี้ครับผม ซึ่งจะเป็นสายหูฟังและเป็นสายของไมโครโฟนนั่นเอง เสียงทีนี้เรามาคุยกันเรื่องเสียง เสียงของตัวนี้เป็นยังไงนะครับผม พี่บอกเลยว่าเสียงตัวนี้เนี่ยทำได้ดีกว่าที่พี่คิดมาก เดี๋ยวเรายังไม่บอกราคากันนะ ราคาเนี่ยคุ้มสุดๆเลย เสียงของมันนะครับผมมันเบสใช้ได้เลย เบสถือว่าดีจัดๆเลยนะฮะ พี่คิดว่าตอนแรกที่เขาส่งมาเบสมันจะต่ำเว้ย คือเสียงมันจะแบบมีมิติเดียวเบาๆอ่ะ ปรากฏไม่ใช่เลยครับ พอใส่ไปปุ๊บ คือเบสมันค่อนข้างหนักเลยแหละ คือไม่คิดว่าเบสมันจะหนักขนาดนี้ คือเบสมันดีมากๆเลยเว้ย อันนี้คือยอมรับเลย ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้ในเรื่องของเบสอะนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปพูดของไมโครโฟนกันดีกว่า ไมโครโฟนนะครับ จากที่พี่ไปทดสอบมาไปลองพูดคุยใน Discord กับเพื่อนร่วมทีมมา เพื่อนร่วมทีมรู้สึกว่าไม่รำคาญนะ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าเสียงเป็นยังไง เดี๋ยวพี่อัดให้ฟังไปดู
ฮัลโหล test 1 2 3ฮัลโหล test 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 ฮัลโหล test 1 2 3ฮัลโหลสวัสดีครับผมเจมส์ jinzwaru นะครับผมใครก็ตามที่ได้ยินเสียงนี้นะฮะแปลว่าคุณกำลังได้ยินเสียงของการทดสอบใหม่ G800 นะครับผมตัวนี้นะอย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะ อันนี้ขายของตรงๆเลยคลิปนี้ขายของล้วนๆ อย่าลืมแชร์ด้วยนะฮะโค้ดอยู่ข้างล่างแล้วก็ไปซื้อกันได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าไม่มีบัตรเครดิตโอเคเดี๋ยวพี่มีเล่าเรื่องเล่าเบาๆให้ฟังแล้วกัน เรื่องแรกนะครับผมก็คืออยู่ดีมันมีไก่ตัวหนึ่งเนี่ยมันบินขึ้นฟ้าเว้ยพอมันบินไปปุ๊บมันบินไปแล้วมันก็ขึ้นโอ่งไปพอไอโอ่งปุ๊บมันเห็นเด็กไงเด็กอ่ะมันอยู่ในโอ่งแล้วเด็กมันว่ายน้ำมันว่ายน้ำท่าผีเสื้อด้วยนะพอว่ายน้ำท่าผีเสื้อปุ๊บมันก็กระโดดกระโดดกระโดดนิดนึงไก่ไม่ชอบ ไก่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมันไม่โอเคมากเลยเพราะว่าหน้าตาเด็กมันกวนโอยมากเว้ยพอเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันก็เลยจิกจิกเด็กก็เลยกลายเป็นสุภาษิตว่าไก่จิกเด็กตายเด็กตายมันได้โกงรอชดาครับ คืออย่างนี้เรื่องของเรื่องคือพี่อะ
ยังงก
รีวิวไมโครโฟน G800 ของ Plextone ครับผมเป็นไงเสียงไมค์เป็นไงบ้างพูดตามเราจริงๆเลยถ้าเกิดว่าเทียบฟังนะสกิลราคา500
เหมือนเดิมครับ
บาทเท่านั้น เป็นยังไง
อือฮึ
ก็โอเคอยู่นะครับ
เหมือนเดิมครับ
โอเคใช่ไหมคุยรู้เรื่องไม่รำคาญถ้ารำคาญจริงๆคือรำคาญเสียงพี่
เหมือนเดิม เหมือนรู้ตัว
ถ้าผมรำคาญผม
หยอกหยอกรักน้องๆทุกคน
คงไม่
Show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars. Didn't even get to cross.
เสียงก็จะประมาณนี้นะครับดังนั้นนะครับผมที่พูดมาทั้งหมดนี้นะรวมทั้งอุปกรณ์ทั้งหมดในนี้รวมถึงกล่องมันเนี่ยราคาของมันอยู่ที่459 บาทเท่านั้นครับฟังไม่ผิดครับทั้งหมดเนี่ย459 บาทเท่านั้นเองมันคุ้มมันถูกมากๆนะฮะบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆอันนี้ไม่ได้อวยด้วยอันนี้ไม่ได้อวยเพราะว่าเป็นลูกค้าเป็นสปอนเซอร์ no ไม่ใช่มันดีจริงๆอันนี้ยอมรับเลยใครนะครับตอนนี้ที่กำลังหาหูฟังคุณภาพดีราคาถูกถูกนะจ๊ะไปที่ใต้คลิปเดี๋ยวนี้เลยนะครับพี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วและที่สำคัญมีโค้ดลดพิเศษด้วยสำหรับ Shopee นะครับผมใส่โค้ดไปด้านล่างไปที่ร้านค้านะครับผมแล้วก็ไปใส่โค้ดจะได้รับส่วนลดพิเศษด้วยจาก jinzwaru นะจ๊ะยังไงก็อย่าลืมไปตำกันนะครับผมพี่บอกดีคือดีอันไหนไม่ดีพี่ก็บอกว่าไม่ดีโอเคนะสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมไปอุดหนุน G800 กันเยอะๆนะครับผมดีจริงเลยมาบอกเพื่อนๆนะครับผมชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆนะฮะเมื่อเวลาคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเราจะได้ดูพร้อมกันนะที่สำคัญที่สุดครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะครับผมถ้าเกิดอยากสนับสนุน jinzwaru นะครับผมก็ถือว่าเป็นการยื่นมือยื่นแมวอย่างนี้แล้วกันเนาะไปสนับสนุนของ Plextone เหมือนกันนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างนี้อยากสนับสนุนลงไปด้านล่างซื้อเลยคุณจะได้ของด้วยผมก็ได้การสนับสนุนด้วยโอเค fair trade จับมือโอเคเรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า ห้ามใครแซวเรื่องไมค์นะ อันนี้ห้ามพูดนะ คือไมค์มันได้ขาตั้งเว้ย เอาดู เนี่ย คือไมค์มันได้ขาตั้งแบบนี้แล้ว มันโอเคเว้ย แต่คือมันยังไม่มีไมค์ใหม่ที่ตั้งใจไว้อะคือจะเก็บเงินซื้อ Blue Yeti ราคามัน6,000แต่มันยังไม่มีตังค์ใช่ไหม เราก็ต้องใช้ไมค์ตัวเดิมไปก่อน แต่ไมค์ตัวเดิมมันไม่มีขาตั้งไง มันไม่มีแบบที่มันเป็นตัวล็อกใช่ไหม ทีนี้มันก็เลยจำเป็นต้องเอาฟองน้ำอะไรเยอะแยะไปหมดเต็มนั่นแหละ อย่าล้อทรงผมด้วย ห้ามล้อ เขิน